สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม เดี๋ยวเรามา รับชมดู ช่างเล็กนะครับผม อีกวันนะครับ จับเสียมบันได นะครับผม ปูนยังไม่เห็นเข้ามาเลยครับ
ไม่เข้าเลย
แล้วเอาเอาปูนที่ไหนเนี่ยจับเสียมเนี่ย
ปูนเขียวกับปูนปรับ
อ๋อ
ใส่ปูนเขียว
โอเคครับโอเคใช้ปูนเขียว ไปก่อนนะครับผม นะครับจับเสียม ไปพัน ราวบันไดเนาะทุกท่านนะครับ งานตอนนี้ วัสดุไอของเราขาดนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวให้ จับตัวนี้ไปก่อนเตรียมหน้างานไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยถ้าเกิดปูนมาก็เดี๋ยวที่จับไว้เราก็จะได้ไล่ฉับฉาบอีกทีหนึ่ง
ครับทีเดียว
ฉาบทีเดียวนะครับผมแล้วอันนี้ก็ จัดเตรียมหน้างานนะครับขนาด กี่เซนครับช่างเล็กเนี่ย
ประมาณสองเซนครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่รวมรวมหมดแล้ว
ต้นนะครับ
สิบเซนใช่ไหม
สิบเซนครับ
สิบเซนนะครับ อืมรวม
จับเสร็จแล้ววางแต่
รวมฉาบอยู่ที่
ไอ้ผนังมันตีเลยจับช่วย
ครับรวมฉาบแล้วก็สิบเซน เขาให้ไม่ไม่เกินสิบเอ็ด ก็ให้ไม่เกินสิบเอ็ดนะครับ อืม โอ้โห
จับเส้นมาบ้านแล้ว ผนังตีเลยก็จับช่วย
เนาะ
เลยก็จะเยอะเลย
โอ้เมื่อวานเสร็จไปแล้วตอนนี้
ครับ
แต่ตอนนี้ตีนมันไม่ไปด้วย
เสร็จถึงข้างล่างครับ
อ่า
เหลือเพียงเดียว
อ๋อ
ไม่อยากให้สกัดตรงนี้ไง
อ่าอ่าอ่า
เลยก็ยังช่วย
โอเคครับโอเค
พวกเขาไม่เอาด้วย
อ่า
มันจะใหญ่
เดี๋ยวมันแก้ไขทีหลังมันจะเสียเวลาเนาะ
ครับ
อืม นี่ครับ บรรยากาศ ค่อนข้างเงียบครับค่อนข้างเงียบช่วงนี้
ไม่มีของเงียบ
อ่าของไม่เข้าครับของไม่เข้าบรรยากาศค่อนข้างเงียบหน่อยนะครับผม แต่ก็ทีมงาน ของช่างเล็กก็ยังทำ อยู่นะครับผมก็ยังทำอยู่ นะครับ จับ ไว้เตรียมหน้างานไว้ถ้าของเข้าเราก็จะได้ลุยกันต่อนะครับ
เขาวันนี้มั้ง
วันนี้ครับวันนี้เขาว่าเข้าวันนี้แล้วครับปูนจะเข้าวันนี้
บ่ายสาม
ครับ ปูนจะเข้ามาวันนี้ เข้ามาก็จะได้มีงานทำ อีกหลายงานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจับเสียมไปก่อนนะครับทุกท่านจับเสียมราวบันได นะครับ
ใช้ฝุ่นปรับเลย
อืมได้ได้ได้ร่อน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 ไปก่อนร่อนร่อนเอาอืม
มีแต่สาย
ร่อนร่อนร่อนนะครับ ผสมปูนเค็ม ปูนเขียว นะครับ เนี่ย ทีมงานช่างเล็กยังมาทุกวันมาเหมือนเดิมขอแค่มีงานนะครับ เมื่อเช้า เห็นทีมงานช่างรุนเขามาทำอะไรครับทีมงานช่างรุน
มาเขาเอาของครับ
อ๋อมาเอาของ
ครับ
อ๋อมาเอาของครับ
เพราะว่าคุณเข้าอันนี้แล้วคุณโตไปเชงเขาครับคุณเข้าเขาเข้า
ครับ ปูนไม่ปูนไม่เข้าเขาก็เลยมาเอาของออกไปก่อน
อ่าฟังทางหลังครับ
โอ้ ผิดแผนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปูนเข้าค่อย เข้ามาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นทีมทีมงานเยอะหยุดหยุดไม่ได้ เขาต้องหางาน เอาไว้สำหรับเลี้ยงลูกน้องไว้ใช่ไหมครับ ลูกน้องเขาเยอะเป็นสิบนะครับ แต่ ของช่างเล็กก็ทำทำได้เยอะครับเตรียมหน้างานไว้ของเข้าเราก็จะได้ ลุยกันต่อนะครับ นี่ครับ ก็จะออกมา ลักษณะนี้นะครับทุกท่าน มัวหน่อย ย้อนแสง นี่ครับ จับเสียม นะครับผม จับเสียมนี้เม็ดเท่าไหร่นะช่างเล็กลืมไปละ
มันละยี่สิบครับ
เม็ดละยี่สิบบาท
ครับ
จับเสียมเม็ดยี่สิบทับหลัง
ครับหลักสามห้า
ทับหลังสามสิบห้าบาทนะครับจับเสียมยี่สิบนะครับ ทุกท่านเพื่อนๆคนไหนที่มี ราคาใกล้เคียงหรือมีราคายังไงเดี๋ยวแชร์ ประสบการณ์กันได้ครับผมอยู่ นี่ที่ช่างเล็กทำยี่สิบบาทนะครับจับเสียมเป็นเสียมสำเร็จนะครับ ส่วนเสาไอ้ส่วนทับหลังเสาเอ็นทับหลังนี่จะเม็ดละสามสิบห้าบาทนะครับรับหมดทุกอย่างครบวงจร นะครับของงานปูนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ
เทปูนนี่จับยาก
อ่า โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอฝากเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ